โอนิกิริแบบเบอร์เกอร์นะคะ วันนี้อ้อยก็จะทำไส้คล้ายๆกับผัดกะเพราบ้านเรานะคะ เพราะคุณสามีให้โจทย์แค่ว่าอะไรก็ได้ที่สามารถถือไปทำงานได้แบบเบาๆ หรือใส่กระเป๋าได้นะคะ ก็เลยคิดว่าทำเมนูนี้น่าจะดีที่สุดนะคะ ใช้หมูสับนะคะ ปรุงรสคล้ายๆกะเพราก็ได้ค่ะ หรือว่าตามรสที่ชอบนะคะทำข้าวแบบเป็นก้อนกลมๆสองก้อนนะคะ แล้วก็เอาหมูประกบตรงกลางค่ะ พันด้วยสาหร่ายนะคะ แล้วก็ห่อด้วยแรปทำเป็นก้อนอีกทีนึงนะคะ ก็จะได้ทรงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใส่แรปอันใหม่นะคะ ข้าวปั้นของเราก็จะได้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ถามว่าก้อนใหญ่ไหมก็ใหญ่อยู่นะคะ เพราะว่าใช้ข้าว สองร้อย กรัมค่ะ ทานเป็นข้าวกลางวันนี่คืออิ่มเลยนะคะ อันนี้อ้อยก็แบบคิดว่ามันจะก้อนเล็กใช่ไหมคะอ้อยก็เลยทำสองอัน พอทำเสร็จแล้วก้อนใหญ่มากนะคะอ้อยก็เลยบอกคุณฮิดากะคุณเอาไปเผื่อเพื่อนที่ทำงานคุณก็ได้นะ ก็บอกเพื่อนว่าโอนิกิริรสชาติไทยนะคะ ถ้าเพื่อนอยากทานก็คือแบ่งเพื่อนได้นะ เพราะว่ามันชิ้นใหญ่มาก หรือไม่ก็เก็บไว้กินตอนเย็นนะคะ เพราะว่าคุณฮิดากะเลิกงานช้ามากเลยค่ะทำโอทีทุกวันเลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอ้อยก็จะห่อฟอยล์ไปด้วยนะคะ ฟอยล์รูปการ์ตูนอ้อยหมดนะคะ เดี๋ยวอ้อยต้องไปซื้อใหม่ คือคุณฮิดากะเขาชอบรูปมิกกี้เมาส์มากเลยนะคะ เพราะเวลาที่ใส่แพ็กเกจสวยๆ จะทำให้อาหารของเราน่าทานมากด้วยค่ะ